ครับ ก็สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาวที่เคารพรักฮักแพงสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ยามมื้อแลงเลิกงานมาแล้วประมาณ 5 โมงแลงแล้วครับตอนนี้ครับ ก็ออกมายามเบ็ดเด้ครับพี่น้อง ออกมาเบิ่งเบ็ดว่ามันสิได้โตมีปลาอยู่บ่นะครับ มื้อเช้านี้ได้ไปสี่โตห้าโตครับ ก็พอได้ป่นได้กับข้าวเช้าอยู่ครับ มื้อนี้ยามมื้อแลงก็สิเก็บเบ็ดเมือเลยครับ มื้อเช้านี้บ่ได้เก็บเบ็ดเมือครับ โตบ่มีเหยื่อก็เอาเหยื่อใส่ โตมีเหยื่อก็ได้เอาไว้นะครับ ก็เลยสิมาเบิ่งเบ็ดยามมื้อแลงครับ มาลุ้นมาชมมาเชียร์ไปพร้อมๆ กันครับพี่น้อง นี่ครับ เหยื่อเฮาก็ยังอยู่เต้นดึงดังดึงดังเรียกแขกอยู่นะครับ โอ้ย คือสิบ่มีปลาแล้วล่ะครับพี่น้อง เบิ่งอาการแล้ว นี่ ตัวนี้ก็ยังอยู่ดี เหยื่อยังอยู่หมดเลยครับ คันเป็นเหยื่อลูกกบนะครับ เป็นเหยื่อลูกกบ เหยื่อกะปูจังซี่ มันกะ ถ้าบ่มีหยังมาต้องมัน มันกะบ่อันนั้นเด้ครับ มาเบิ่งกันครับคุณผู้ชม มาเบิ่งกันว่าสิได้มีโตได้แต้มอยู่บ่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจครับ มีกอเข้าตีงครับทางนี้ นั่น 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 นี่ครับคันเบ็ดเฮาครับ นี่ครับคันเบ็ดครับ โง่ลงโง่ลงไปเลยครับ แต่ว่ายังมีกอเข้าตีงอยู่ครับ หรือว่าหลุดไปแล้ว คือมิดซีรี เบิ่งคันนี้ก็โง่ลงโง่ลงไปครับ เอ้า คู่เลยครับตัวนี้ สิอยู่บ่ล่ะ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่คุณผู้ชม ถืก ถืกอยู่ ถืกอยู่ ปลาค่อ ปลาค่อ ถืกอยู่ ถืกอยู่ โอ้ ตัวใหญ่เติบ ตัวใหญ่เติบ นี่ครับคุณผู้ชม เห็นอยู่บ่ เห็นหัวมันอยู่บ่ โอ้โห โอ้ ตัวใหญ่เติบอยู่ครับนี่ เดี๋ยว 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 ค่อยๆ ขึ้นมาครับ มันสิหลุดครับ หลุดหลายตัวแล้ว อุ้ย ตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ อุ้ย อุ้ย คู่โลพู้นแล้วครับเนี่ยนี่ อุ้ย แจ๋ว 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 แต้มที่หนึ่งมาแล้วคุณผู้ชม นี่ เดี๋ยว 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 ตัวนี้ก็โง่ลงโง่ลงไปครับนี่ นี่ ตัวนี้ก็โง่ลงโง่ลงไป อยู่บ่ทันละ โอ้ย อยู่ อยู่บ่ นี่คือปัญหา ขึ้นมิดซิลี โอ้ย กลับดาวปลาไปเป็นที่เรียบร้อยครับตัวนี้ อุ้ย ถืกคู่เลยครับตัวนี้ นี่ ได้สองโตเลยครับ ถืกคู่เลย โอ้ มันมีปลาอยู่นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวว่าสิบ่ได้หยัง เอา เดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เดี่ยวด้วยครับ เนาะ เอา เดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนครับคุณผู้ชม เอามาลุ้นมาเบิ่งเดี่ยวต่อครับ นี่โตงามๆ เลยครับ กำลังงามๆ เลย โอ้ ใส่ยามเว็นก็ได้อยู่นี่ แนวนี้ คิดว่านะ โอ้ บ่แห้วแล้วล่ะครับ ได้ปลาป่นแล้วล่ะมื้อแลง <laughs> <laughs> เอ้า บรรยากาศดีๆ ครับ ยามมื้อแลงครับ 5 โมงแลง 6 โมงแลง ตัวนี้เขียดก็ยังอยู่คือเก่าครับ นะ ลูกกบเหี้ยตัวนี้ มันยัง เอ้า เบิ่งกันไปแบบยาวๆ เลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยเก็บเบ็ดยอดขึ้นมาเนาะ เอาแต่โตมันถืก <laughs> เฮ้ย สิถืกอีกบ่เนาะ เอา เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวครับ พอได้หาอยู่หากินยามมื้อแลงครับ พุ้นนะ ข้าวก็งามงามนะพี่น้อง นี่เบิ่ง พุ้นนะ เสมอลิดเลย ปู้ ยอม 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 ข้าวปีนี้งามแฮง ตัวนี้กะซื่อๆ อยู่ อยู่อยู่บ่ โอ้ อยู่ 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 อุ้ย อยู่ อยู่ครับ ปลาเข็ง อู้ ปลาเข็งก็กินบ่นี่ ปลาเข็งก็กินลูกกบพี่น้อง นี่ อู้ คือตัวใหญ่แท้ ปลาเข็งจะได้นี่ พุ้นน่ะ ส่ำฝ่ามือเอาโลด อู้ อุ้ย ได้การ ได้การ หมานอยู่ หมานอยู่ เอา เดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนครับ พุ้น ใส่ยาวไปทางพุ้นครับ เดี๋ยวเก็บปลาแล้ว เอา สามโตแล้ว ปลาค่อสอง ปลาเข็งใหญ่อันหนึ่ง โอ้ ได้การอยู่นี่ โอ้ ตอนแรกว่าบ่มีปลาเด้นี่ ใจเสียเบิดละ ต้องค่อยๆ ย่างนะครับ <laughs> ย่านผ่ากล้องล้มทีละเนาะ เอา กะเฮ็ดจะได้ได้แล้วครับ คนมันมักครับ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงตื่นมาก็มีแต่อยากไปหาโลด ปลาก็ได้ อยากไปใส่เบ็ด อันนี้อันนึงก็ยังอยู่คือเก่า โอ้ย มันสิถืกบ่ล่ะนั่นนี่ คือเก่า เอ๊ะ หรือว่าเฮาใส่น้ำน้ำบ่เป็นเหรอ แต่เห็นเขาใส่อยู่ในท้ายคลิปออกมา มันก็ได้อยู่เด้ ของเฮามันคือบ่ถืก นี่ อิหยังเบ็ดคือออกมาสู่ทางนี้ ตัวนี้เป็นจั่งใด แก้ไปอยู่ เฮาบ่อยู่ บ่ถืก โอ้ย จักแนวใดเอาหรอก <coughs> เห็นเขาลงมาย่างไส้เขาคือได้อยู่นะ ของเฮาคือมิดซีรีส์ <laughs> เอ้า คันซี่กิ่งเดงกิ่งด่างอยู่บัดนี้ นกป้อมากินมันนี่ นี่ สายเบ็ดขึ้นมาอยู่เทิงๆ เบิดครับพี่น้อง โอ้ย จะได้พอตัวบ่เนาะบัดนี้ ทางนี้ อันนี้พื้นที่เป้าหมายเลยเด้อครับ พื้นที่เป้าหมายว่าสิถืกแน่ๆ เลย แต่คือเป็นแนวนี้ โอ้ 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 ทางนี้ถืกอยู่ ทางนี้ถืกอยู่ อุ้ย เบิ่ง เบิ่งคันเบ็ด เบิ่งคันเบ็ด นี่ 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 นั่น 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 พู้นว่ะ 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 โอ้ คือดึงแฮงแท้นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เห็นเป็นตัวปลาแล้วแน่ๆ ล่ะ อันดับแรก คิดว่าเป็นปลาคักๆ ล่ะ เดี๋ยว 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 ค่อยๆ ค่อยๆ ลากมา ค่อยๆ ลากมาพี่น้อง อึ๊บ มา อุ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ อุ้ย รุ่นเดียวกันหมดเลย อู้ ตัวใหญ่แท้นี่ อู้ คู่โลเลยครับแบบนี้ อุ้ย ได้การอยู่นี่ อู้ เหยื่อลูกกบครับพี่น้อง เหยื่อลูกกบ เป็นแนวใด โอ้ย คือตัวใหญ่แท้นี่ ทางนี้บ่ถืก ทางนี้บ่ถืก เดี๋ยวผมขอเก็บปลาก่อนครับ จักคราวหนึ่ง นั่น สี่ตัวแล้ว พอได้การอยู่นี่ เฮ้ย พอใช้ได้อยู่ พอใช้ได้อยู่ พื้นที่เป้าหมายที่เฮาได้นี่ ลงมาเห็นเขา เห็นฮอยเขาลงมานะครับ เห็นฮอยเขาลงมาแล้วก็ใส่ เฮาก็ลองใส่เบิ่งคือเขา ตัวนี้เป็นจั่งใด ซีดขึ้นมาอยู่เทิงๆ เออ คืออยู่นี่ สิถืกอีกบ่ทันละ อันนี้เหยื่อก็ยังอยู่คือเก่า แสดงว่ามีแนวมาตองมันเลยครับ เฮาใส่ยั่งมาสิแล้ว เห็นเขาใส่มามันได้ก็ลองเบิ่งคือเขาเนอะ <laughs> เออ เอาลองเบิ่งพี่น้อง สิได้อีกบ่ ได้ตื่มอีกบ่น้อ สี่ตัวแล้ว ใส่เบ็ดก็บ่หลายเด้ครับ ใส่เบ็ดอยู่ 40 หลาง พ่ออุ้ยลาวยักเบ็ดมาให้ใหม่อะนะ ลาวมาแต่บ้านลาวก็เลยยักมาให้นำ ก็เลยเอามาใส่เบิ่ง มันสิได้อยู่บ่ ลองเอามาใส่เบิ่ง คันนี้เป็นจั่งใด ยังอยู่คือเก่า คันนี้เด้ ลากไปอยู่ มื้อเช้านี่ก็ถืก คันนี้ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เป็นจั่งใด บ่อยู่ หลุดนะ หลุด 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 โอ้ย จักแนวใด คันสุดท้ายอยู่หม่องนี้ คันสุดท้ายของสวน อุ้ย งัวลงงงเลยแล้ว นั่น งัวลงงงลงไปทางใต้จังซี่ มันสิอยู่บ่ บ่ติง บ่ติงเลย เดี๋ยว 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 เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน แม่นปลาอยู่บ่ เดี๋ยว เดี๋ยว คันปลาค่อถืกส่วนมากมันบ่ได้ อุ้ยเนี่ย โอ้ย ย่านแต่งูเท่านั้นแหละ เดี๋ยว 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 โอ้ย ถืกอยู่ครับ กับดาวปลาเป็นที่เรียบร้อย โอ้ คันโง่ลงงง แต้มที่ 5 ครับ พื้นที่เป้าหมาย ได้การอยู่นี่ เอ้า ก็ยังพอได้แต้มอยู่ครับ กับดาวปลาเป็นที่เรียบร้อยครับ แต้มที่ 5 เดี๋ยวขอเก็บเบ็ดฝั่งทางนี้ เก็บปลา เก็บเบ็ดฝั่งทางนี้ก่อน ไปลุ้นฝั่งทางพุ้นต่อครับ สิได้แต้มตื่มอยู่บ่ โอ้ย บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง โอ้ เกี่ยวข้าวนี่ อ่ะ มาเบิ่งมาลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชม ได้ไปแล้วหกแต้มครับ โอ้ ได้เป็นโลแล้วล่ะ ได้การอยู่ ยังอยู่คือเก่า เหยื่อยังอยู่คือเก่า บ่ติงบ่หนิงครับ เหลือเบ็ดอยู่ประมาณเกือบ 10 คันอยู่มั้งครับ แปดเก้าคัน ใส่มาฝั่งนี้ ใส่เบ็ดก็บ่แล้วครับ พ่ออุ้ยยักเบ็ดให้ 40 กว่าหลาง แล้วก็ <coughs> ยังคือเก่า ยังคือเก่า พ่ออุ้ยยักเบ็ดไว้ 40 แล้วก็ใส่บ่แล้วพร้อมเด้ เมื่อวาน ใส่เหลืออยู่ประมาณเจ็ดแปดคันนะครับ ก็แสดงว่าใส่เบ็ดแค่ 40 คัน เอ้ย บ่ฮอด 40 คันนะครับ เหยื่อก็ยังอยู่คือเก่า บ่ติงบ่หนิง บ่หือบ่อือ สิได้แต้มตื่มอยู่บ่น้อ อึด เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ สิบ่มีบึมบึมบัมบัมให้เฮาเนี่ยบ่ ตัวนี้ก็ยังอยู่คือเก่า คันนี้เด้อ คันนี้สายก็ไปทางพุ้น กบก็ยังอยู่คือเก่า เอ้ย ข้าวงามอีหลีครับพี่น้อง คักแน่อยู่ข้าวทางนี้ ปีนี้ พอดีพ่ออุ้ยมาแล้วก็เมือนะ คันมีคนมานำสิไคอยู่ คันนี้คือสีล้มๆ ลงไปทางพุ้น นี่เบ็ดเฮาครับ มันล้มลงไปทางพุ้น อยู่อยู่บ่ อยู่อยู่บ่ โอ้ย หลุดครับ บ่อยู่นี่ บ่อยู่ บ่อยู่ คันนี้บ่อยู่ ปลา สิบ่ได้ตื่มจักตัวนะบ่ คันนี้เป็นอะไร คันนี้ก็คาบซิดขึ้นมา มีอยู่บ่ลอย เอ๊ะ หม่องนี้คือบ่ได้ใส่ <laughs> เอ้า เป็นหยังยุกยุกยุกไปทางพุ้นมัน มันปลาลากเบ็ดเฮาไปบ่ นะ คันนี้ก็ยังอยู่ดีคือเก่า บ่ติงบ่ไปบ่มาเลย แนวใดวะ หม่องนี้ก็พื้นที่เป้าหมายเลยเด้ครับคุณผู้ชม หม่องเบ็ดเฮาถิ่มไว้อยู่หั่นครับ ใส่บ่เบิดก็ถิ่มไว้เลย ขี้คร้านข้ามขอนเด้ หลังสุดท้ายอยู่นี่ แต่ว่าคันเบ็ดคือโง่คักแท้บาดนี้ โง่ผัดโง่ขึ้นมาทางเทิง นี่ คันเบ็ดนี่ครับ โง่ผัดโง่ขึ้นมาทางเทิง ย่านแม่นถืกเลยอยู่ โอ้ย เรียบร้อย หลุดครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกจังหวะหนึ่งครับ ประมาณสามสี่คันครับ อยู่ทางพุ้น สิได้โตตื่มอยู่บ่ ครับคุณผู้ชมครับ มาเบิ่งจังหวะสุดท้ายครับ โอ้ เข้าเสมอเดียวอีหลี ยอมเข้าเขางามอีหลี พุ้นนะ เสมอลิดเลย จังหวะสุดท้ายครับ ของมื้อนี้ คันนี้ยังอยู่คือเก่านี่ เดี๋ยวปลงเบ็ดก่อนครับนี่ เบ็ดเก็บมาหมดแล้ว นี่ครับ คันนี้ แล้วก็คันนี้ครับ คันนี้สีกลมๆ ไปทางหน้า นี่ครับ โอ้โห โอ้โห คือดิ้นแฮงแท้ คือดิ้นแฮงแท้ เดี๋ยว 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 โอ้ย ปลาค่อน้อยอันนี้ <laughs> โอ้ย ดีว่ามันปลาค่อใหญ่ โอ้ย เอ้า แต้มที่ 7 ครับผม ได้ปลาค่อหกครับ ปลาเข็งตัวหนึ่งมื้อนี้ เอ้า จังใดก็พอแล้วแลง พอได้ต้ม พอได้ป่นอยู่ดอกครับพี่น้อง นำเอาบรรยากาศบ้านๆ ครับ บรรยากาศบ้านเฮา มาฝากมาต้อนพี่น้องผู้อยู่ทางไกลเด้อ FC ผู้อยู่ทางไกลอยากเบิ่งอยากมักนะครับ กะจริงๆ แล้วกะเฮากะถ่ายทำ กะถ่ายทำแบบบ้านๆ นี่แหละครับ ถ่ายไปแน่ ซุกไปแน่ ล้มแน่นะครับ ตัดต่อก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับ แต่เฮ็ดจั่งใดได้หัวใจมักนะครับ มักอยากมาเฮ็ดคลิป อยากมาอันนี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังแฮงเอิกแฮงใจที่ซอยสนับสนุน ซอยเชียร์ ซอยกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามเป็นกำลังใจหมู่เฮาเนาะ ที่ได้มีแฮงเอิกแฮงใจในการออกไปหาใส่เบ็ดใส่กาง หาอยู่หากินแบบวิถีบ้านๆ ของเฮานะครับ นำมาฝากมาต้อน เอาบรรยากาศดีๆ จั่งซี้ยามมื้อแลงมาฝากพี่ฝากน้องครับ เอ้า มื้อนี้ก็คือสิจบไปเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมื้อหน้าฟ้าใหม่นะครับ สิได้มาลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจเฮาแน่ครับ แฮงเอิกแฮงใจจากทีมงานบ้านนอก Station ครับ สำหรับมื้อนี้สุโขสุขัง มีสตางค์ใช้กันหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามฮักกันดนๆ เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม